ระวังล้มลูกระวังล้มนู่นดูวิ่งไปดูไดโนเสาร์นู่นน่ะปะ นู่นนู่นน่ะเดินไปนู่น วิ่งไปลูกวิ่งไป โอ้ย สวยมากเลย Google บ๊ายบายพี่ไดโนเสาร์สิลูกบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย หันหน้ามาหามาม่าก่อน จุ๊บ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 พี่ไดโนเสาร์สิ จุ๊บจุ๊บก่อน Google <laughs> จะเอ ปิกาบู ปิกาบู ปิกาบูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้ายไปวิ่งไปหาป๊าป๊าทีนี้ วิ่งไปหาป๊าป๊า <laughs> โน่นพาลูกเดินไปตรงโน้นดิ ไปเลย ระวังล้มนะครับ วันนี้พา Google มาดูไดโนเสาร์ครับ ไดโนเสาร์เยอะมากสวยมากๆเลย ไม่ต้องออกไปแดดก็ได้ปะไม่ต้องเดินไปไกล มาวิ่งมาหามาม่ามา มาลูกมา เอามาเลยมาเลย วิ่งมองถนนด้วยสิลูก ไม่ต้องมากอดมาม่าหรอกโอ้ไปโน่น ไปไป พอได้วิ่งก็จะวิ่งไม่หยุดนะทีเนี้ย
เหนื่อยไหมลูก
ไม่ต้องมากอดมาม่าโน่นไปหาย่าปะ
หาย่ามาลูกไปหาย่า
ไปหาย่า ปะ <laughs> อุ้ยดูเพื่อนเยอะเลย
มาดูไดโนเสาร์ป๊าป๊าเลยลูกมา
ไปดูไดโนเสาร์กับป๊าป๊าไม่ต้องมา
รถมาข้างหลังนะ
อุ้ยรถมารถมารถมา รถมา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  ว้าว ไปหาย่าวิ่งไปหาย่าไป รถไปแล้วไปเดินกลับไปเดินกลับ ไปลูกไป ไปหาย่าไป <laughs> โอ้ยล้มอ่ะลุกขึ้นไม่เจ็บไม่เจ็บ เก่งมาก ไปไปโน่นไปโน่นเดินไปโน่นไป <laughs> บรรยากาศดีมากๆเลยมีไดโนเสาร์ หาป๊าหาป๊า
ป๊าลูกมานี่กูเกิลมานี่มา แม่มันเจอแล้วลูก
ไปเลยไปวิ่งกลับไปนู่นเลย เอากลัว ไปเลย
ฉันแกล้งล่าฉันเขย่าทานไง
มีเสียงด้วย กลัวแล้ว กลัวแล้วให้ย่าอุ้มแล้ว ดูทำหน้าดิ ดูทำหน้าดิ
เอาอุ้มมาลูกมา เอาอุ้มมาลูก ครับ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
กูเกิลจับดิลูกให้ป๊าป๊าพาจับ ป๊าป๊าพาจับนะลูกนะ
จับลูก
ป๊าป๊าพาลูกไปดูตัวนี้ดิป๊าป๊า ห่างยาวๆเนี่ย
กลัวไหมลูก
<laughs> เขาจำลองได้สวยมากๆเลย เสมือนจริงเลยอะแบบสวยมาก เอ๊ดูฟันมันสิลูกฟันมันอะ
เพื่อนดูนะ
ไปตากแดดพอละ เดินมาฝั่งนี้ครับ มันจะมีแมลงอยู่ใต้ตัวไดโนเสาร์อะครับ มันจะมีแมลงอยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs>
น้องจับลูก
เอ้ยจับมันสิลูกจับมันสิ
ได้ครับ เอาน้ำใส่หม้อแล้วปะ
กลัวเขากลัวตัวนี้มากเลยนะ แล้วก็ตัวที่อยู่กับแม่อ่ะตัวนั้นเขากลัวมาก
มาดูมดไหมลูก
เออนี่มดเต็มเลย
มดลูกดูมดก็ได้ลูก มดไหมมด
นู่นน่ะป้าตัวนั้นน่ะเยอะกว่าข้างหลังนู่น
ไปดูมดไหม
นู่น Google มดเต็มเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ อ่ะเติมพลังก่อนกินน้ำก่อน
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวอยู่กับเรา เข้ามาดูมดข้างในมา
ไปดูมดปะ
โอ้มดเยอะเลย
โอ้โห มด
เพื่อนดูมดไหมลูก เห็นไหมดูมดไหมลูก
ว้าว
จับได้ไม่เป็นไรลูกจับ มดไม่ต้องกลัวครับ
อ๋อ
พาไปดูมดนะลูกนะ
<laughs> กลัว
ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว
มีเสียงจำลองด้วย เสียงออกจากมาจากตรงนี้ โอ้โห เยอะมากเลยลูก อุ้ยมาม่าจะเหยียบมดไหมเนี่ย มาม่าจะเหยียบมดไหม <laughs>
นี่เพื่อนดูมดดิ
อุ้ยมีมดสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีส้ม ไป ไปหาย่าย่าไป ไปดูไดโนเสาร์ตัวที่ย่านั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ตัวใหญ่มาก
ระวังลวดเกี่ยวนะเกี่ยวขาอันตราย
เออ หนวด หนวด <laughs> หนวดเขา หนวดมด ไปเลยค่ะ ไปเลย โอ้ย อือหือ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลย ป๊าป๊า
ร้อนไหมลูก
เบาๆนะลูกเดี๋ยวเข้ามา ซ่อนแล้วซ่อนก่อน ไปดูซ่อนนะ
<laughs>